สวัสดีครับ คันเบ็ดชุดนี้เป็นชุดที่ 5 ของปีนี้นะครับ เป็นชุดที่ 15 ของทั้งหมด ตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะจำนวน 13 คัน พร้อมส่งไปอเมริกานะครับ ออกมาสวยๆเลยครับ ตอนนี้มีทั้ง Dragon Scale นะฮะมี Tiger Wave นะอันนี้สวยมาก สีสีเลย เขียวเหลืองทองดำ โอ้โห อย่างเจ๋ง Dragon Scale Tiger Wave นะขึ้นไป ข้างบนก็จะเป็นสีสวย หวานแหวว ชูชาญปีหมดนะครับ อย่าลืมคันของเรานะครับ Infinity Structure มีมงกุฎทุกคัน คันดีต้องมีมงกุฎนะนี่ อันนี้สีเขียวเหลืองแดงนี่บราซิลเลยมั้ง <laughs> ครับ อันนี้ขึ้นมาเนี่ยสวยๆ ไฮไลท์อยู่ที่คันนี้เลยครับเนี่ยนี่ Dragon Eye โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย ตามังกร มีทุกข้อเลยนะครับที่เป็นตามังกรแบงค์ Infinity Structure ของเราก็ยังเหมือนเดิมครับ มีรับประกันให้อยู่ด้านใต้แบงค์นะครับ มีสติกเกอร์ number ตัวนี้เราก็รับประกันให้ครับ Accident มาก็ถ่ายรูปสติกเกอร์ใต้คันตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ Infinity Structure นะ แล้วไม่ต้องเสียค่าส่ง ไม่เสียเวลานะ เสียค่าใช้จ่าย เรารับประกันให้เหมือนเดิมครับ แต่ตั้งแต่แบงก์ออกมายังไม่มี Accident มาเคลมเลยนะฮะ ผมก็พยายามเร่งออกไป อันนี้ 13 คัน ออก 13 แต่มา 30 นี่ฮะ แบ็คโฮ นะครับ แล้วก็ เมกะโลดอน ซูด อินฟินิตี้เนี่ยออเดอร์เข้ามา 30-40 คัน นะครับ สนใจแบ็คโฮทักมาได้เหมือนกันครับ เมกะก็ทักมาได้ ครับผม จากกันที่ชุดที่ 5 นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ